แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก ที่นี่ สถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ 103 เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีนะคะท่านผู้ฟังที่รับฟังทางสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ 103 เมกะเฮิรตซ์นะคะ พบกันในช่วงรายการอปมชคุยข่าว ซึ่งจะมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวสารการทำงานของแต่ละพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะว่าแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งทางสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ 103 เมกะเฮิรตซ์ก็ได้รับมอบหมายการประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่อำเภอสังขละบุรีภายใต้การกำกับดูแลของประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ หน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนที่ร่วมดูแลแบ่งปันช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านปกรณ์ กนวลีนะคะนายอำเภอสังขบุรีท่านได้ร่วมโฟนอินกับทางสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ 103 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะตอนนี้ที่สังขะอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ 2-3 วันนี้ฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันเย็นเย็นเย็นหน่อยครับ
แล้วก็ประชากรที่อยู่ในอำเภอสังขบุรีนั้นมีประชากรอยู่กี่หลังคาเรือนที่อยู่อาศัยในพื้นที่อำเภอสังขบุรีอะค่ะท่านนายอำเภอ
ประชากรรวมอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณที่40,000 กว่าคนครับ
แล้วจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดอำเภอสังขบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วก็ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดบ้างคะท่านนายอำเภอ
ตอนนี้เรามีด่านคัดกรองนะครับ คนที่เข้าพื้นที่ทุกคนนะครับ จะผ่านการคัดกรองทั้งหมด ซึ่งณวันนี้เรายังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ สำหรับ พี่น้องประชาชนก็จะปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินนะฮะอย่างเคร่งครัดเราก็มีกลางคืนเราก็มีจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยเกือบจะทุกหมู่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับ
ค่ะแล้วทางอำเภอได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างคะท่านนายอำเภอ
ตอนนี้นะครับก็มีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะก็ได้มีการแจกถุงยังชีพเนี่ยครบ ทุกตำบลแล้วนะฮะตอนนี้แจกไปประมาณสัก 2,000 กว่าชุดนะครับ รวมทั้งได้รับความกรุณาจากทางท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ รวมทั้งกิ่งกาชาดของเราเองเนี่ยก็ไปเสริมนะครับในส่วนที่อาจจะตกหล่นอะไรแบบนี้ประชาชนก็จะได้รับความช่วยเหลือ นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับประกอบกับเดี๋ยวตามนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการในเรื่องของการ ประกอบเลี้ยงสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับผู้ที่ยากไร้ครับ
แล้วในสถานการณ์แบบนี้เครื่องอุปโภคบริโภคหรือสิ่งที่เอื้ออำนวยให้ประชาชนในพื้นที่เพียงพอไหมคะท่านนายอำเภอ
ตอนนี้เนี่ยถือว่ายังเพียงพออยู่นะครับยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าในเรื่องของการ ซื้อขายเนี่ยเราก็มีการ ตรวจตรานะครับควบคุมนะครับไม่มีการเรื่องการกักตุนสินค้า นะครับรวมทั้งเราก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ค้าขาย กันอย่างค่อนข้างจะ สะดวกแต่ว่าก็ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แล้วในอำเภอสังขบุรีเนี่ยเป็นที่ทราบกันว่ามีทั้งคนไทยและก็คนไทยเชื้อสายมอญไม่ทราบว่าทางอำเภอมีจุดตรวจคัดกรองกี่ด่านตรวจแล้วก็ทำอะไรบ้างคะสำหรับคนที่ต้องเข้าออกในพื้นที่อะค่ะ
อย่างที่เรียนนะครับมีเกือบจะทุกหมู่บ้านเลยนะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นชายแดนเนี่ยเราค่อนข้างเข้มข้นนะฮะ ช่องทางธรรมชาติอะไรเนี่ยเราจะตั้งจุดตรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะมี เล็ดลอดมาเราก็จะผลักดันกลับไป ทุกรายนะครับถ้าเราเจอนะครับ ก็จะไม่ให้มีการข้ามแดนกันนะครับช่วงนี้
ท้ายนี้ไม่ทราบว่าท่านนายอำเภอมีอะไรที่อยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็ช่วงนี้ท่านนายอำเภอก็อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยกับหน่วยงานทุกๆท่านนะคะท่านนายอำเภอ
ก็คงฝากพี่น้องประชาชนนะครับก็อดทนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คิดว่าหลังจาก สถานการณ์ทั้งประเทศเนี่ยดีขึ้นเนี่ยนะฮะพวกเราก็คงจะกลับมาใช้ชีวิตอย่าง ปกตินะครับแล้วก็เชื่อว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย หลังจากหมดเรื่องของโควิด -19 เนี่ยก็คงจะกลับมาบูม อย่างเต็มที่ก็ เรียนเชิญมาเที่ยว สัมผัสอากาศดีๆที่สังขบุรีครับ
ถ้าเกิดว่าทางอำเภอนั้นมีอะไรที่อยากจะฝากข่าวสารประชาสัมพันธ์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ต้องการช่วยเหลือเร่งด่วนก็สามารถให้สถานีวิทยุเรานั้นเป็นสื่อกลางถึงหน่วยงานได้ท่านนายอำเภอก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะท่านนายอำเภอ
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ร่วมโฟนอินกับทางสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ103 เมกะเฮิรตซ์กับเรานะคะต้องขอสวัสดีท่านนายอำเภอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะในพื้นที่อำเภอสังขบุรีค่ะซึ่งทางสถานีวิทยุ FM เพื่อสุขภาพ103 เมกะเฮิรตซ์เราก็เป็นเครือข่ายที่ตอนนี้ทำงานร่วมกันนะคะกับพี่ๆสื่อมวลชนอีกหลายพื้นที่ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับพื้นที่ที่อำเภอไหนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากหน่วยงานที่ยังเข้าไปไม่ถึงพื้นที่ของท่านตอนนี้นะคะทางจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้มีเครือข่ายพี่น้องสื่อมวลชนเข้าไปช่วยประชาสัมพันธ์แต่ละอำเภอแล้วนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากเลยที